คันนี้ต้องไวเลยค่ะ ไมล์เพียง 7,000 เท่านั้นเอง BMW 740Le Pure Excellence ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับอาอายรีวิวนะคะ วันนี้มากับรถ BMW อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ นี่คือรถ BMW รุ่น Series 7 ค่ะ นี่คือ 740 LE Pure Excellence นะคะ ซึ่งอาอายก็เคยรีวิวไปแล้วนะ เป็นรถสีขาวนะคะ รถสวยมาก ๆ เลย ราคาก็ดีด้วยเพราะว่าราคาไม่ถึง 3 ล้านบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ Europa Motor ของเราเพิ่งรับรถเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับ 740 LE Pure Excellence เนี่ยตอนนี้มีให้เลือกถึง 2 คันเลยค่ะ ข้างๆอาอายคันนี้นะคะ รถสีดำแล้วก็มีคันหนึ่งรถสีเทานะคะกำลังปรับสภาพอยู่ค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยต้องรีบนำมาให้ได้ชมเลย เพราะว่าพิเศษมาก คันนี้เขาไมล์เพียง 7,000 โลเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ไมล์ 7,000 นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยขับคนเดียวดูแลรักษาอย่างดีเลยนะคะ เบาะหลังอ่ะ กริบกริบเลยคันนี้นะคะ เบาะเรียบเนียบตึงนะคะ ยังไม่มีการนั่งมาก่อนเลย ท่านที่ได้ไปนี่ก็คือเหมือนได้รถใหม่ไปเลยค่ะ 740 LE Pure Excellence คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 ที่ BSI เนี่ย สตาร์ทปี 2018 ค่ะ แต่ว่า BSI ของเขาก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ Europa Motor ของเรานะคะ แถมโปรแกรม SI Package ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะจะดูแลนะคะ 3 ปีหรือที่ระยะทาง 40,000 โลค่ะ ดูแลบริการครอบคลุมถึง 7 รายการเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าดูแลในส่วนไหนบ้างเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ทาง LINE นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ หรือมาที่โชว์รูมของเราค่ะ ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายพร้อมดูแลนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยออกรถที่ยูโรป้ามั่นใจได้แน่นอนสำหรับซีรีส์ 7 คันนี้ค่ะ จริงๆ เป็นรุ่น Plug-in Hybrid รุ่นแรกเลย ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาว้าวมากนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านกว่าบาทเลยค่ะ แต่คันนี้พิเศษจริงๆ ราคาเพียง 2,690,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ คันนี้นะคะ 2,690,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ Europa Motor นะคะ มอบส่วนลดให้อีก 90,000 บาทค่ะ คันนี้เหลือเพียง 2,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ราคานี้นะคะ จริงๆอะราคาประมาณแบบรถซีรีส์5เลยนะ แต่คุณจะได้ขับซีรีส์7นะคะ คุ้มมากแล้วไมล์ 7,000 ด้วย ไมล์น้อยสุดๆค่ะ ออปชันของเขาโอ้โห บอกเลยเยอะมากๆค่ะ ลูกเล่นต่างๆ ออปชันอำนวยความสะดวกเนี่ยครบเลยนะรุ่นนี้ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง มารับชมรีวิวกันค่ะ BMW Series 7 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับความสปอร์ตและความหรูหราเลยนะคะ เหมาะกับผู้บริหารนักธุรกิจนะคะ ที่ต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่และการเดินทางค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเขาก็เป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo สามารถทำพละกำลังสูงสุดนะคะ 258 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Steptronic และระบบขับเคลื่อน xDrive ทั้ง 4 ล้อ และนอกจากนี้นะคะก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เมื่อทั้ง 2 ส่วนนะคะทำงานร่วมกันเนี่ยซีรีส์ 7 คันนี้สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 326 แรงม้าเลยล่ะค่ะ และความหรูหราในเรื่องของการตกแต่งนะคะ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ย คันนี้นะคะเขาก็มาแบบหรูหรา luxury เลยนะคะ กระจังหน้าสีเงินตัดขอบโครเมียมนะคะ เป็นแบบ Active Air Stream ค่ะ และมาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศาด้วยนะคะ คันนี้ไฟหน้าเนี่ยเป็นระบบไฟหน้า Adaptive LED Headlamp ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะ และชุดแต่งหรูหราแบบ Luxury ค่ะ ซีรีส์ 7 คันนี้มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลาย W Spoke นะคะ และได้ยางใหม่ค่ะ เป็นยาง Pirelli P0 นะคะ ปี 2023 ค่ะ บริเวณฝั่งซ้ายของตัวรถจะมีช่องสำหรับชาร์จไฟมาให้นะคะ ในส่วนของการตกแต่งขอบประตูขอบหน้าต่างนะคะ แต่งแบบโครเมียมนะคะ สวยหรูเลยตัดกันกับสีดำของตัวรถนะคะ และประตูก็รองรับการปิดแบบ soft close และรองรับระบบ Comfort Access ด้วยค่ะ ส่วนท้ายของ BMW Series 7 คันนี้สวยหรูเลยนะคะ รถสีดำตัดกันกับชุดแต่งที่เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรา คันนี้อำนวยความสะดวกด้วยนะคะ มีกล้องมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่กว้างเลย สามารถใส่ของได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟค่ะ ภายในห้องโดยสารของซีรีส์ 7 คันนี้เหมือนนั่งอยู่บนรถใหม่เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่ารถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยขับคนเดียวใช้งานคนเดียว แล้วก็ใช้งานน้อยมากด้วย เพราะว่าไมล์ของคันนี้แค่ 7,000 โลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นด้านในของเขาค่ะ เบาะนะคะ เรียบเนียบเลยนะคะ ทุกอย่างโดยรวมใหม่มากค่ะ เหมือนไม่มีการใช้งานเลยอะจอ iDrive ดูสิคะ ยังมีแผ่นพลาสติกแปะอยู่เลยอะ แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ซึ่งจอนี้ก็รองรับการ touch screen ด้วยนะคะ สามารถสั่งงานได้ด้วยการ touch screen หรือว่าปุ่ม iDrive Controller นะคะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกเนี่ย คันนี้เขาก็มีทั้งวิทยุนะคะ รองรับ CD DVD นะ ดูหนังได้ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับ USB แล้วก็บลูทูธนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Navigation นะคะ ก็จะเดินทางไปไหนก็เปิด Map ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเช็คสถานะรถการนำรถเข้า service ซึ่งบอกเลยคันนี้เขา service ครบนะคะ เช็คประวัติได้ค่ะ หากต้องการดูประวัติเพิ่มเติมนะคะ สามารถมาที่โชว์รูม Europa Motor สาขาตลิ่งชันของเรานะคะ เพื่อที่จะเช็คข้อมูลต่างๆนะคะ ว่ารถคันนี้มีการเช็ค service อะไรไปบ้างนะคะ จะได้อุ่นใจนะ ขับได้อย่างมั่นใจเลยค่ะยูโรป้าเราเช็คแบบ 360 องศามาให้แล้วนะคะ ในเรื่องของการดีไซน์ภายในค่ะคันนี้นะคะ ตกแต่งแบบหรูหราเลยดูสิคะแผงคอนโซลด้านหน้าตกแต่งลายไม้ตัดขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟ ambient light ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังแท้ Nappa นะคะ เบาะนุ่มมากๆเลย สีน้ำตาลหรูหราเลยนะคะ ซึ่งเบาะที่นั่งนะคะ ทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถปรับระดับไฟฟ้าและมาพร้อมกับ Memory ด้วยนะคะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่นะคะ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะที่มี Paddle Shift ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับ Cruise Control แล้วก็สามารถเซตระบบ Entertainment นะคะ ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุบนพวงมาลัยได้เลย และสะดวกมากๆนะคะ ด้านหน้าผู้ขับขี่ก็จะมี Head Up Display มาให้ด้วยค่ะ จอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ค่ะ ระบบปรับอากาศคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแอร์แบบ 4 Zone เลยนะคะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งรถเลยค่ะ และในส่วนของเกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะคะ ซึ่งซีรีส์ 7 คันนี้เขารองรับระบบการขับเคลื่อน xDrive ทั้ง 4 ล้อด้วยนะคะ โอ้โห จัดเต็มค่ะ โหมดการขับขี่ก็อย่างที่บอกไว้นะคะ เป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขับด้วยน้ำมันเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเขาก็มีทั้งโหมด Eco Pro Comfort Sport และก็ Adaptive ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ การขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้านะคะ เขาก็มีให้เลือกถึง 3 โหมดด้วยกันนะคะ โหมด Auto eDrive Max eDrive แล้วก็ Battery Control ค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกนะคะ คันนี้เขามี Parking Assistant มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศาเลยค่ะ และซีรีส์ 7 คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับหลังคากระจก Sky Lounge นะคะ ซึ่งด้วยความที่รถเนี่ยมีความยาวนะคะ หลังคากระจกก็จะแบ่งเป็น 2 โซนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ สามารถที่จะเปิดรับแสงจากด้านนอก หรือว่าชมวิวนะคะ มองดูดาวด้านบนได้เลยนะคะ อุ๊ยไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าอาอายได้มาสัมผัสมานั่งที่เบาะหลังเป็นคนแรกเลยหรือเปล่าเพราะว่ารถซีรีส์7คันนี้นะคะยังไม่เคยมีใครนั่งด้านหลังมาก่อนเลยค่ะและคันนี้ออปชันต่างๆชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยเพราะว่าสามารถที่จะรองรับระบบ Entertainment ต่างๆนะคะซึ่งเขามาพร้อมกับจอนะคะถึง2จอเลยนอกจากนี้นะคะยังสามารถ สั่งงานรถต่างๆนะคะผ่านแท็บเล็ตด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยนี่ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเซตในการที่จะ ปิดม่านบังแดดบริเวณด้านข้างนะคะหรือว่าปิดซันรูฟด้านบนก็ได้นะคะโอ้โฮสั่งงานผ่านแท็บเล็ตได้เลยเท่านั้นยังไม่พอตัวเบาะของเขามาพร้อมกับลูกเล่นที่เยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการปรับไฟฟ้านะคะสามารถสั่งงานผ่านแท็บเล็ตก็ได้หรือว่าปุ่มบริเวณด้านข้างนี้นะคะแล้วก็สามารถเซตเบาะที่นั่งด้านหน้านะคะเพื่อที่จะยืดออกไปนะคะสามารถวางขาได้นอนได้หากต้องเดินทางไกลค่ะและ หากที่จะต้องการความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะคะคันนี้เขาก็สามารถรองรับระบบนวดด้วยนะคะเราก็สามารถเซตเบาะให้มีความอุ่นได้ด้วยเดินทางไกลก็สบายมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW ผู้บริหารสุดหรูสุด Luxury เลยนะคะในราคา 2 ล้านกลางๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับรุ่น 740 LE Pure Excellence นะคะที่มาพร้อมออปชันต่างๆครบครันไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันชุดเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะแล้วก็สภาพรถคือสวยเหมือนได้รถใหม่เลยเบาะหนังยังไม่มีการใช้งานมาก่อนเลยนะคะท่านที่ได้ไปบอกเลยคุ้มค่ามากๆในราคาเพียง 2,690,000 บาทและ Europa Motor มอบส่วนลดให้ถึง 90,000 บาทนะคะคันนี้เหลือเพียง 2,600,000 บาทเท่านั้นราคาแบบสุดพิเศษเลยค่ะ รถสวยไมล์น้อยราคาดีแบบนี้นะคะช้าไม่ได้ค่ะต้องรีบติดต่อทักไลน์มาได้เลยนะคะหากสนใจหรือขับรถมาได้เลยนะคะที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันรถคันนี้จอดโชว์อยู่บนโชว์รูมนะคะให้คุณได้สัมผัสได้เป็นเจ้าของกันแล้วค่ะและฝากติดตามช่องทางต่างๆนะคะของ Europa ด้วยค่ะ YouTube นะคะ Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะวันนี้อาอายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับรีวิวได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ